23 26 27 29สำหรับ งวด16ตุลาคม2564ได้3ได้8เจเลข2คู่38 83 ก็ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กลับมาพบพ้อกับ คนเสี่ยงดวง Channel เดียวเนาะมื้อนี้ก็เลย มื้อนี้เป็นสูตร เด่นบน สูตรตัวเลขสิมาได้ จนได้ทั้งหลักสิบ หรือหลักหน่วย สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็ได้ เรียบร้อยพี่น้อง สูตรกับเขา งวดมาหัน ได้23 26 27 29เลขออก72ได้ตัวกลับ เบื้องบันก็ มาเบื้องวันนี้ว่าสิมีตัวไหนเนาะนะครับพี่น้อง สูตรก็ง่ายๆครับบ่ยากบ่ได้ซับซ้อนอิหยังมากมาย พี่น้องก็สามารถเอาไปเฮ็ด นำก็ได้ ก็ตามที่คำนวณนี่ ก็ขอเกริ่นกันนะครับสูตรที่ใช้ การคำนวณ หาเลขบนเลขล่างนี่ ใช้อยู่ประมาณ4-5สูตร ในสูตรนี้ ปีหนึ่งสิบ่เกิน2เทื่อ เบิ่งนะครับพี่น้อง การคำนวณ แสน บวกหมื่น เท่ากับ1 3บวก8พัน บวกร้อย เท่ากับ9 10บวกหน่วย เท่ากับ9ต่อไป ได้เลขมันเสียเลข1 9 9เข้าสู่บ่หัน มันเข้ามาหา ช่องว่าง ระหว่าง หาตัวประกบคู่กันอีก ช่องว่างระหว่าง3ไป8ก็คือ5 6ลงไป3ก็คือ3 7ไป2ก็5วันนี้มันก็จะได้เลข1 3 5 5 9 9สำหรับเก้ามาสองตัวที่เขาดึงมาตัวเดียว มันก็สิได้เลข1 3 5และ9ก็คือสรุปแล้วสูตรเฮา1359เป็นได้เทิงหลักสิบหลักหน่วย ประจำงวด สิมาคืนงวด วันที่1พฤศจิกายน2564 1359เป็นได้เทิงหลักสิบหลักหน่วย บัดนี้มันสิเลขประกบคู่กันนะครับ 31 33 35และ39 51 53 55และ59เลข91 92 95 99เลข สำหรับ งวดนี้ ใครจะคัดตัวเด่น สุด 5มีสองตัว 9ก็มีสองตัว จับตัวเด่นสุด ง่ายมึงง่าย คือ สิมีเลข อยู่แปดตัวแปดคู่ คือเอา5เป็นหลักสิบกับ9เป็นหลักสิบตัวเด่นสุด ในเลขจำนวนที่มีอยู่ในนี้ ก็จะคัดเอาตัวเด่น ก็ได้51 53 5 59 91 93 95 99ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณครับ